ผงเท่าไหร่
โอ้ยหยุดแม่มไม่ต่อ
เป็นเล็กมาเป็นเล็กมาเป็นเล็กมา
ได้
เล็กมันจะปี
เดี๋ยวกูดูเป็นปลือวะ
ปีจ้องมันต่อรอมานั้นมันจะมีเล็กพอมีมันอยู่
โอ้ยหยุดแม่ม
เข้าใจแล้วไหม
เรียบร้อยกันเก่งกู
เดินไปมาหลอดเดียวพอไป อยู่ไหม ถ้ามึงไม่ไปเอาเดี๋ยวกูหยิบให้เองมึงหนัก
มึงหนักนะ เพราะมึงหนักนะ
โอ้ยลูกน้ำลูกน้ำไปนี่ไงนนท์พาไปนอกไว้ ลูกน้ำ
อะไร
อ่ะไม่มีใต้กูลื้ออยู่ดู เนี่ย หันมาใต้มึงบ้างอ่ะ
อยู่บนน้ำ
ฮอกเก็ตแมม
มีไหมมีจริงไหมบนน้ำ หยุดก่อน
หัวโมหัวโมมันจะลาดแหลมหรือจะลาดแหลมเป็นนี่ไหม
กินตายปุ๊บมาเดี๋ยว
นี่กูใต้วิดีโออยู่นี่ ตัดเตี้ยงเขา
พาวิ่งออกมา
เนี่ยเขาเกี้ยงเราเอาเพลงกบเลย
มานี่ผม
จ้ะ
วิ่งเลย
จางกู้ใจโอ้ยก็อย่างนั้น
ไปหยิบมาไป